สวัสดีค่ะจ๋า Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาทำ random ในหัวข้อ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าหากเขาบอกอะไรกับคุณได้ ในวันนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกหรือมีเรื่องอะไรจะบอกกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จ๋าทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ The Magician เขาอยากบอกคุณว่าความสัมพันธ์นี้เขายังไม่ได้ปล่อยวางนะคะ เขากำลังหาวิธีที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันสามารถพัฒนาและต่อยอดไปได้ในระยะยาว คนคนนี้ยังมองหาจังหวะมองหาโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันไปสู่จุดของการเป็นครอบครัว คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด และเป็นคนที่สามารถจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะ ดังนั้นเขามองว่าคุณกับเขามีความเชื่อมโยงกัน มีความเกี่ยวพันกัน และเราสองคนยังสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนมันไปสู่จุดหมายปลายทางของความสัมพันธ์ได้ และเขายังคอยตามติดชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะยังมีความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม ไม่ว่าจะรักกันหรือห่างกันหรือทะเลาะกัน แต่คนคนนี้ไม่เคยปล่อยวางเรื่องคุณนะคะ เขามีความเป็นห่วงเป็นใย มีคอยตามติดชีวิตคุณอยู่เสมอ คนคนนี้เขายังอยากบอกคุณว่าความรักของคุณกับเขามันจะต้องเติบโตขึ้นให้ได้ในอนาคต The Wheel of Fortune เขาค่อนข้างเชื่อมั่นมากนะคะว่าการที่คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่คุณกับเขาได้มาพบมาเจอกัน มันเป็นเรื่องของโชคชะตาและพรหมลิขิต คุณกับเขาเจอกันจากกิจกรรมที่มันเหมือนเป็นกิจกรรมหรืองานที่ผ่านมาเพื่อเจอแล้วก็หายกันไป แต่สำหรับคุณและเขามันกลับไม่ใช่จบแค่นั้น มันควรจะจบกันณวันนั้นตอนนั้น แต่สุดท้ายความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันกลับลากยาวมาได้ไกลมากๆ ซึ่งเขาไม่เคยคิดเลยนะคะว่าจุดเริ่มต้นของเราสองคนในวันนั้นที่มันควรจะจบกันตั้งแต่วันนั้นหรือไม่ควรจะต่อยอดกันมาได้ขนาดนี้ สุดท้ายเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันมาได้ไกลขนาดนี้ เขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตและโชคชะตาที่ทำให้เขาได้มาเจอคุณและได้มารักคุณ และทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมาได้ไกลขนาดนี้นะคะ The Fool แต่ที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่รักอิสระมากเกินไป เขาอาจจะไม่เคยให้สถานะกับคุณ แต่ในใจลึกๆจ๋าบอกได้เลยนะคะว่าเขามีความเกรงอกเกรงใจคุณและเขามองว่าคุณคือคนสำคัญสำหรับเขาเสมอ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่เขาตัดสินใจคบกับคุณหรือตัดสินใจคุยกับคุณเป็นเรื่องเป็นราว เขาอาจจะมีคุยกับคนอื่นบ้าง อาจจะมีเผลอไผลไปทานข้าวไปดินเนอร์กับคนโน้นคนนี้บ้าง แต่เขาไม่เคยให้ใครมาอยู่ในสถานะในใจมากเท่ากับที่เขาให้คุณ และเขาก็ไม่เคยคิดที่จะคบกับใครจริงจัง เพราะทุกๆอย่างที่เขาทำมันจะมีเรื่องของคุณโผล่ขึ้นมาในหัวจนทำให้เขาไม่สามารถไปต่อกับใครได้เลย ทุกๆอย่างไม่ว่าเขาจะลองไปคุยกับคนอื่น ไม่ว่าเขาจะไปเที่ยวกับคนอื่น แต่สุดท้ายชื่อของคุณหน้าของคุณมันจะลอยมาหลอกหลอนเขาจนเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถไปต่อกับใครได้จริงๆ แต่คนคนนี้ก็เป็นคนที่รักอิสระค่อนข้างมาก แต่ใช้คำว่าเขาเซฟตัวและห่วงเนื้อห่วงตัวเก็บไว้ให้คุณได้ดีมากเช่นกันนะคะ เดท แต่ความสัมพันธ์ของคนที่คุณมาถามถึงกับตัวคุณเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้ว ซึ่งเขาไม่ได้อยากจบนะคะ คนคนนี้ไม่ได้อยากไปไหน เขาก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งเป็นซากกระดูกอยู่ตรงนี้ และเหมือนไพ่ใบแรก เขายังคิดว่าเขาจะต้องหาวิธีที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนาไปได้ เพราะเขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาการมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาและพรหมลิขิต ดังนั้นเขาถึงไม่ยอมไปไหน คุณอาจจะรู้สึกว่าเราจบกันไปแล้ว เพราะเขาหายไปจากชีวิตของคุณนานมาก บางคนหายไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่แล้วก็ไม่ยอมติดต่อคุณมา แต่คุณจะสัมผัสได้ลึกๆว่าจริงๆแล้วคนคนนี้ไม่ได้หายไปไหนเลย บางคนเขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตของคุณ เพียงแต่ไม่ได้ทักทายคุณโดยตรง แต่เขาพยายามจะให้ชื่อของเขาหรือความเป็นเขาโผล่ขึ้นมาในหัวของคุณเสมอ คนคนนี้เขาไม่ได้อยากจบกับคุณนะคะ เขายังรอ รอจังหวะและโอกาสที่จะหาวิธีกลับมาทำให้ความรักมันไปต่อได้ สามไม้เท้า ตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะ จ๋ามองว่าคนคนนี้พร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นภายใน สาม วัน สาม สัปดาห์ แต่ไม่เกิน สาม เดือนนับจากนี้นะคะ คนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้ง คนคนนี้เป็นพลังงานของคนทางไกล อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือต่างจังหวัดต่างอำเภอได้นะคะ คนนี้กำลังเตรียมการที่จะเดินมาทางเดินทางมาหาคุณ ถ้าหากเขาสามารถเดินทางมาหาคุณได้แต่ถ้าหากเขายังไม่สามารถเดินทางมาหาคุณได้ในตอนนี้ เขาจะติดต่อคุณมาในช่องทางที่คุณกับเขาเคยใช้พูดคุยกันเป็นประจำ เขาเตรียมพร้อมแล้วและเขาพร้อมแล้วที่จะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์กลับมา อยู่ในชีวิตอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้ง เขาเตรียมแผนเตรียมวิธีที่จะกลับมาตามตื้อตามง้อคุณและทำให้คุณกลับมารักเขาอีกครั้ง คนคนนี้พร้อมแล้วนะคะสำหรับการเดินทางต่อไประหว่างคุณกับเขา สิบถ้วย เขารักคุณมาก คนคนนี้มองคุณเป็นครอบครัว มองคุณเป็นอนาคตของตัวเขา เขาเชื่อมั่นนะคะว่าคุณกับเขาจะต้องได้จบลงด้วยการแต่งงาน การสร้างครอบครัวด้วยกัน ซึ่งมันชัดเจนตั้งแต่ใบแรก เขามีความมั่นใจมากๆว่าคุณกับเขามันจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาต่อยอดกันไปได้ ถึงแม้คุณจะจบความสัมพันธ์ เขาจะจบความสัมพันธ์ ถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งเงียบไม่ทำอะไร แต่เขายังไม่ไปไหน เขายังวนเวียนวอแวร์อยู่ในชีวิตของคุณอยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะ และเขาก็พร้อมที่จะกลับมาในเร็วๆนี้แล้ว เพราะเขารักคุณมาก สิบถ้วยขึ้นมาการันตีนะคะว่าเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณ และคุณคือคนเดียวที่เขาอยากสร้างอนาคตด้วย ไพ่ Judgment ขึ้นมาคู่กับ The Wheel of Fortune มันไม่ใช่แค่ความเชื่อของเขาแค่คนเดียวนะคะ ลึกๆจ๋าก็รู้สึกว่าคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณก็เชื่อ คุณก็เชื่อเช่นกันว่าเขาคนนี้เป็นเนื้อคู่ของคุณ เขาคนนี้เป็นทวินของคุณ เขาคนนี้เป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณ เพราะมันมีเรื่องราวหลายอย่างหลายเหตุการณ์ที่มันเกินความคาดหมายระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะทาง ความห่างไกลที่เราสองคนไม่น่าจะมาพบมาเจอกัน รวมถึงการพบเจอกันของคุณกับเขา มันก็เป็นการพบเจอกันในจุดที่คุณไม่คาดคิดว่าจะต้องมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร และคุณก็ไม่คิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานได้ขนาดนี้ คุณกับเขารู้สึกเหมือนกันนะคะ บางคนจะรู้สึกว่าคุณกับเขาจากจุดเริ่มต้นที่ไม่น่าจะไปได้ไกล บางคนพัฒนากันมาเป็นปี บางคนสามปี บางคนหลักสิบปีนะคะ ที่ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนามาแต่มันยังไปได้ไม่ถึงปลายทาง คุณเองก็เชื่อในใจลึกๆว่าเขาคือคู่ของคุณ เหมือนที่เขาก็เชื่อเหมือนกันว่าคุณคือคู่ของเขาเพียงแต่คุณยังไม่อยากจะยอมรับ และหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นถ้าหากมัน toxic คุณรู้สึกว่าเป็นคู่แบบใดก็ตามคุณพร้อมจะตัด แต่จริงๆแล้วคุณก็ แค่พยายามปฏิเสธสิ่งที่ตัวเองรู้สึกนะคะ สิบดาบ ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะคบกันมานานนะคะ หลักหนึ่งปี สามปี สิบปีขึ้นไปก็ตาม มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความเจ็บปวดเสียใจอยู่ตรงนั้นมาก หนักมามากๆ คุณเจอความเสียใจจากเขามามาก จ๋าถึงเข้าใจที่คุณพยายามจะปฏิเสธ พยายามที่จะปฏิเสธว่าไม่ว่าจะเป็นคู่อะไรก็ตาม คุณก็พร้อมจะตัดถ้าหากมันทำให้คุณเจ็บขนาดนี้และการที่ความสัมพันธ์จบในครั้งนี้จ๋ารู้สึกว่าคุณทนความเจ็บไม่ไหวไปแล้ว คุณทน คุณทนรับกับความเจ็บใจเสียใจมากไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะความชัดเจนหรืออะไรเขาไม่เคยให้กับคุณ เขายังรักอิสระ หวงแหนอิสระ เพราะฉะนั้นคุณเลยเลือกที่จะปล่อยให้เขาไปใช้ ชีวิตอิสระให้เต็มที่ คุณเดินออกมาทั้งๆที่คุณยังรัก คุณเดินออกมาทั้งๆที่คุณยังเจ็บ ความสัมพันธ์นี้มันสร้างความเสียใจให้กับคุณมามากมายจริงๆนะคะ เก้าถ้วย แต่เขาอยากบอกคุณนะคะ ตอนแรกเขาก็รู้สึกดีที่คุณปล่อยมือเขา ตอนแรกเขาก็รู้สึกว่าเขาคงไม่เป็นอะไรหรอก เขาไปคุยกับใครก็ได้ เขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญ เป็นหนุ่มเสน่ห์แรง เป็นผู้หญิงสวย ใครๆก็อยากเข้าหาคนสวยแบบเธอ แต่พอไม่มีคุณในจริงในชีวิตจริงๆ เขากลับไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใครเลย เพราะเหมือนที่บอกถึงเขาจะออกเดทบ้าง คุยกับคนโน้นคนนี้บ้าง แต่สุดท้ายชื่อของคุณหน้าของคุณก็โผล่ขึ้นมาในหัวของเขาเสมอ ทำให้เขาไม่สามารถเริ่มต้นใหม่กับใครได้จริงๆ เขายังคิดถึงคุณนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในตอนนี้เวลานี้คนคนนี้ถ้าหากคุณกับเขาไม่ได้คุยกัน แล้วคุณมีความสงสัยหรือคิดว่าเขาคงไปเริ่มต้นใหม่กับคนอื่นแล้ว บอกได้เลยนะคะว่าเขาอาจจะมีคุยบ้าง แต่ไม่ได้ไปเริ่มต้นใหม่กับใคร และไม่มีใครมาแทนที่คุณได้ คนคนนี้ยังเก็บที่ว่างในใจของเขาไว้ให้คุณแค่คนเดียว เพราะเขาไม่เคยไปไหนจากชีวิตคุณเลย หกไม้เท้า เขาคาดหวังกับการสร้างอนาคตกับคุณจริงๆนะคะ มันขึ้นมาช้าตั้งแต่ใบแรกที่เขาอยากทำให้ทุกอย่างมันสามารถไปต่อได้ แล้วไพ่สิบถ้วยที่เขามองคุณเป็นครอบครัว มองคุณเป็นอนาคต หกไม้เท้าคือการเฉลิมฉลอง การแต่งงาน การมั่นหมาย การเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ ดังนั้นความสัมพันธ์นี้จ๋ามองว่าการรอคอยของเขา และการกลับมาในครั้งนี้เขาจะสามารถเอาชนะใจคุณได้อีกครั้ง และความสัมพันธ์นี้มันจะต่อยอดไปจนถึงการแต่งงานมั่นหมายกันในอนาคต แต่มันก็อาจจะไม่เร็วนะคะ คู่ของคุณมันมีเรื่องของโชคชะตาและจังหวะชีวิตอยู่ บางคนจะรู้สึกว่าคุณก็ไม่สะดวก หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ไม่สะดวกที่จะชัดเจนกันในตอนนี้ หรืออาจมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ติดภาระพันธะอยู่ แต่ถ้าเป็นกรณีที่คุณกับเขาโสดกันทั้งคู่ไม่มีภาระพันธะอะไรเลย ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเร็วนะคะ มันยังมีบททดสอบอีกหลายด่านที่ทำให้คุณกับเขาต้องทดสอบกันไปอีกยาว ดังนั้นถึงแม้ว่าอนาคตคุณกับเขาจะได้เป็นครอบครัวเป็นคนที่รักกัน เป็นคนที่ได้แต่งงานด้วยกัน แต่มันยังต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควรกว่าถึงจะ จุดที่คุณกับเขาได้แต่งงานและอยู่กินด้วยกันแบบถูกต้องนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้มันจะต่อยอดไปจนถึงการเป็นครอบครัวกันได้ในอนาคต สามดาบ ปัญหาที่หลักๆนะคะ ที่จะทำให้คุณกับเขา ไม่สามารถ อยู่กินกันได้หรือถึงจุดหมายปลายทางของความสัมพันธ์ได้เร็ว เป็นเรื่องของคนที่สามมือที่สามซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอย่างเดียวนะคะ เนื่องจากคุณกับเขาบางคู่และส่วนใหญ่ที่เข้ามาเจอคลิปนี้เป็นรักทางไกล ดังนั้นปัญหาเรื่องของระยะทางก็มีส่วนมากที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันพัฒนาได้ช้า คุณก็อาจจะติดภาระของคุณที่อยู่ที่นี่ เขาก็อาจจะมีภาระของเขาที่เขาต้องรับผิดชอบและดูแลในในจุดที่เขาอยู่ ดังนั้นการที่คุณทั้งสองคนจะทิ้ง ภาระของแต่ละคนเพื่อมาอยู่ด้วยกันมันยังไม่สามารถทำได้ในขณะนี้นะคะ ไหนจะเรื่องงาน ไหนจะเรื่องระยะทางและคนรอบตัวของคุณ คนรอบตัวของเขา ซึ่งเป็นครอบครัวของคุณกับเขา เป็นส่วนประกอบทั้งหลายที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถไปต่อได้เร็วมาก แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วจะหาจุดร่วมกันได้ในที่สุดนะคะ ไนท์ถือเหรียญ การกลับมาในครั้งนี้หนุ่มเจ้าสำราญสาวพราวเสน่ห์คนนี้นะคะ จะกลับมาพร้อมความชัดเจน เขาจะกลับมาพร้อมกับหยิบยื่นสถานะและความชัดเจนให้กับคุณ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับคุณ และเพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาอยากเป็นครอบครัวอยากเป็นอนาคตกับคุณจริงๆ เขาอยากแต่งงานกับคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการให้สิ่งของแทนใจกันเอาไว้ ให้สถานะที่ชัดเจน มีการเปิดตัวในกันในระดับหนึ่ง ซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในวงกว้าง แต่จะอยู่ในจุดที่คุณพอใจ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีความมั่นใจและมีความมั่นคงในความสัมพันธ์นี้แล้ว คนคนนี้จะกลับมามอบสิ่งนี้ให้กับคุณนะคะ และทุกอย่างจะเกิดขึ้นภายใน สาม วัน สาม สัปดาห์ แต่ไม่เกิน สาม เดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คนคนนี้อยากบอกคุณว่าคุณกับเขาคือพรหมลิขิตและโชคชะตาที่ส่งมาให้เจอกัน และคุณคือครอบครัวของเขาเสมอ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวราศีพฤษภ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดวันที่หนึ่ง สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่ห้า สิบห้า ยี่สิบห้า คนที่เกิดวันที่สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ ถ้าหากใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ